วันนี้แม่ดอลล่าขอฟันธงค่ะ ต้นนี้ต้นที่เลี้ยงนี้คือต้น เศียรนาคราชค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสังเกตกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าจะพาเพื่อนๆมาสังเกตต้น ห่อเงินห่อทองกับเศียรนาคราชนะคะ ตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆเม้นมาว่าให้สังเกตแบบนี้แยกแยะแบบนี้แล้วเราจะรู้ว่าต้นที่เราเลี้ยงเนี่ย เป็นต้นห่อเงินห่อทอง หรือว่าต้นเศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆ ข้อสังเกตก็ สังเกตได้ไม่ยากนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ ต้น ไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ แม่ดอลล่าก็เรียกทั้งห่อเงินห่อทองและเศียรนาคราชนะคะ ทีนี้มีคุณวราพรนะคะภูกาบคอมเมนต์มาบอกว่าการสังเกตว่าต้นนี้ คือต้นห่อเงินห่อทอง หรือว่าเศียรนาคราช ให้สังเกตตรงก้านใบนะคะ ก้านใบของ ของต้นนี้นะคะว่าถ้าเป็น ห่อเงินห่อทองเขาจะเขียวตลอดทั้งก้านเลยนะคะ ถ้าเป็นเศียรนาคราชเขาจะลายนะคะ ก้านเขาจะลาย แล้วก็ไปสังเกตที่เส้นหลังใบของ ต้นนี้นะคะ ถ้าเป็นห่อเงินห่อทอง เส้นหลังใบจะเป็นสีทองไม่ค่อยชัดเท่า เศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆ ก็มาดูกันค่ะว่าเราจะได้ฟันธงว่า ต้นนี้คือต้นห่อเงินห่อทอง หรือว่าเศียรนาคราชนะคะ เดี๋ยวไปดูก้านใบกันนะคะ ก้านใบของ ต้นนี้นะคะ แล้วอีกอีก อีกข้อหนึ่งที่คุณวราพรภูกับ เม้นมาก็คือ ห่อเงินห่อทองเลี้ยงยังไงก็ไม่โตเท่า เศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ยสูงเกือบเม็ดแล้วค่ะนะคะ ก็ข้อแรกมาดูก้านใบกันค่ะว่า เขาเขียวอี หรือว่ามีลายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่เขียวอีนะคะเขาจะเป็นลายดำค่ะลายปื้นดำๆนี่ตลอดทั้งก้านเลยนะคะเพื่อนๆตลอดทั้งก้านเลย แม่ดอลล่าจะซูมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็น เป็นลาย เป็นลายดำอย่างนี้เลยนะคะ ตลอดทั้งก้านใบก็เข้าลักษณะที่หนึ่งของเศียรนาคราชแล้วนะคะ หลังใบจะมีเส้นสี สีทองนะคะ ชัดๆนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ สีจะไม่เขียวนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะเป็นสีออก ออกเขียวทองทองนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เส้นหลังใบนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ ก็เข้าลักษณะที่สองของเศียรนาคราช ลักษณะที่สามก็คือการเจริญเติบโตนะคะ เขาโตได้สูงเกือบเม็ดแล้วนะคะ ก็สรุปแล้วถ้าสังเกตตามคอมเมนต์ของคุณวราพรภูกาบก็คือต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงคือเศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้ามีเพื่อนท่านไหนนะคะ มีความเห็นแย้งก็เม้นมานะคะ เราจะได้ฟันธงนะคะว่าต้นนี้คือเศียรนาคราชหรือว่าหอเงินหอทอง แต่ตอนนี้ก็คือฟันธงตามคุณวราพรภูกาบที่เม้นมา ต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงคือเศียรนาคราชค่ะ เพราะว่าเข้าลักษณะตามที่ให้สังเกตมาทั้งสามลักษณะเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เขาก็ได้ชื่อแล้วค่ะ ที่ฟันธงมานะคะ คือเศียรนาคราชนะคะ <laughs> โอเคนะคะ ต่อไปก็จะได้เรียกอย่างเต็มปากเต็มคำนะคะ ว่าต้นที่เลี้ยงคือต้นเศียรนาคราชนะคะ เพื่อนๆค่ะ แล้วตอนนี้ใบของเขาก็แผ่ออกใหญ่โตนะคะ นี่ค่ะ เศียรนาคราชเป็นไม้ที่ชอบแดดค่ะเพื่อนๆ ชอบแดดไม่กลัวแดดเลยนะคะ ชอบแดด ฉะนั้นก็วางไว้ในที่โดดเด่นสะดุดตาหน้าบ้านด้านที่ตะวันออกอย่างเงี้ยได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าเขาชอบแดดมากๆเลยนะคะ ยิ่งได้แดดยิ่งโตเหมือนกับถุงเงินถุงทองด้วยนะคะ การบำรุง การบำรุง การให้ปุ๋ยก็คือแม่ลาล่าจะให้ปุ๋ยคอกนะคะ เพื่อนๆให้ปุ๋ยคอก ให้ปุ๋ยขี้วัวนี่แหละค่ะเพื่อนๆ โดยการทำอย่างนี้ค่ะ แม่ลาล่าก็จะพรวนดินขึ้นมานะคะ เนี่ยทำแบบนี้เลยค่ะ พรวนดินแบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นหลุมเลย แล้วก็ยัดปุ๋ยคอกลงไปนะคะ แล้วก็ใช้ดินตัวนี้กลบนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำวันละครั้ง รดให้ล้นกระถางครั้งที่หนึ่ง รดให้ล้นกระถางครั้งที่สอง รดให้ล้นกระถางครั้งที่สามนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆมีน้ำซาวข้าวนะคะ ที่แช่ข้าวเหนียว หรือว่าข้าวข้าวเจ้านี่เราล้างน้ำแล้วก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ก็เอามารดลำต้นของเขาได้นะคะ แล้วก็ถ้าต้องการที่จะบำรุง รากนะคะบำรุงก้านใบบำรุงใบให้เขาโตก็โรยผงชูรสนะคะเพื่อนๆรอบๆโคนต้นของเขาหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะก็ว่ากันไปตามขนาดต้นนะคะเพื่อนๆก็การให้ปุ๋ยแม่ดอลล่าก็ เอ่อ เดือนละครั้งนะคะหรือว่า เดือนครึ่งครั้งหนึ่งนะคะแล้วแต่ค่ะว่า ต้นไม้ของเราตอนนี้เข้าสู่ระยะ แบบไหนถ้าอยู่ในระยะการเจริญเติบโตของเขาก็การให้ปุ๋ยถึงน้ำถึงแดดถึงเนี่ยสำคัญมากนะคะเขาก็จะได้ฟอร์มที่สวยฟอร์มที่มาเต็มค่ะเศียรนาคราชเนี่ย ถือว่าเป็น เป็นว่านมงคลไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ ว่านมงคลไม้มงคลนะคะแล้วก็ ความเชื่อของโบราณก็คือปลูกต้นนี้ไว้นี่ก็กันพวกสัตว์เลื้อยคลานเพราะว่า นาคราชนี่ก็เป็นพญาของสัตว์เลื้อยคลานนะคะ นี่ค่ะก็ว่ากันไปนะคะ ขอโชคขอลาภก็ว่ากันไปนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ตาม ตามที่ขอนะคะตามที่คนที่มีความเชื่อนะคะ เชื่อมั่นนะคะ <laughs> ก็ไม่ได้ให้งมงายนะคะ ไม่ได้ให้งมงายเพียงแต่ว่าเออถ้าเชื่อแบบไหนก็ ดำรงด้วยสตินะคะ เชื่ออย่างมีเหตุมีผลค่ะ นะคะถ้าเป็นไม้มงคลโบราณเชื่อว่าจะมีเทพารักษ์เนี่ยประจำต้นไม้ของแต่ละต้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าปกติแล้วต้นไม้ อ่าที่เทพารักษ์ท่าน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 อยู่นะคะท่านอยู่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้มงคลเนี่ยโบราณก็ว่าไว้ว่าก็จะมีเทพารักษ์ประจำอยู่นะคะ ก็ เล่าเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยของโบราณว่าไว้ให้เพื่อนๆฟังนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากนะคะเศียรนาคราชค่ะ ตอนนี้ก็มีความมั่นใจขึ้นมาแล้วค่ะว่าต้นที่เลี้ยงคือเศียรนาคราชนะคะ ขอบคุณนะคะที่คุณวราพรภูกาบเนี่ยคอมเมนต์มานะคะก็สังเกตแบบนี้นะคะเพราะว่าพอ search ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย ความรู้ด้านนี้การสังเกตแบบนี้มันมันไม่ไม่พบนะคะไม่เจอนะคะเพราะว่าเพื่อนๆบางท่านที่ทำคลิปลง YouTube เพื่อนๆบางท่านก็จะเรียกตามอ่า จะเรียกตามชาวบ้านที่ปลูกนะคะปลูก ปลูกในพื้นที่ไหนเขาเรียกแบบไหนก็จะเรียกตามนั้นนะคะก็ไม่ไม่ผิดไม่ถูกนะคะเพื่อนๆต้นไม้เราเลี้ยงให้สวยเขาก็ทำความชื่นใจนำความชื่นใจมาให้เรานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ แล้วลักษณะพิเศษของเขาคือถ้าใครชอบไม้ด่างนะคะ ปื้นด่างนี่จะมาโดยธรรมชาติของเขานะคะเพื่อนๆ ปื้นด่างของ อ่าเศียรนาคราชเนี่ยเนี่ยค่ะ จะมาโดยธรรมชาติของเขาค่ะ ยิ่งใบสมบูรณ์แบบนี้ปื้นด่างจะประเต็มใบเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ ปลูกในกระถางก็โตได้ค่ะเพื่อนๆ อยู่ที่การการปรุงดินของเราค่ะ การปรุงดินของเรา การให้น้ำนะคะ และก็การจัดสิ่งแวดล้อมให้ต้นไม้นะคะ แค่นี้ค่ะจบเลย รอชมความสวยงามของต้นไม้ได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาไปดูต้นเล็กต้นน้อยที่แม่ดอลล่าแยกไว้นะคะ อัปเดตซะหน่อยค่ะว่าเขาไปถึงไหนแล้วนะคะ ต้นนี้คือตั้งแม่นะคะ ตั้งแม่ เพื่อที่จะเอาเข้าสวนธรรมคีตศิลป์โคราชนะคะ ตอนนี้ก็คือ ตั้งแม่ให้เขาเติบโตแข็งแรงนะคะ ใบแรกๆของเขาจะแผ่กว้างนะคะ ใบต่อมาก็จะ ม้วนที่บริเวณปลายใบด้านด้านล่างนี้ก็จะแผ่แผ่ออกนะคะ ก็ถ้าเลี้ยงได้เหมือนกับต้น ต้นใหญ่ๆที่แม่ดอลล่าเพิ่งพาดู เมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนั้นเลย เพราะว่าต้นนี้คือเป็นต้นลูกของกระถางโน้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ใบเหรอคะ ก็ได้หลายใบค่ะ ไม่ห่วงใบเลยนะคะ หลอดใบใหม่ออกมาเร็วค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ ห้าใบค่ะ ห้าใบนะคะ คือพอใบเขาเริ่ม เริ่ม เริ่ม ขอบใบเหลืองนะคะ แม่ดอลล่าก็จะ เอาใบนั้นออก เพื่อที่ไม่ให้เป็น เป็นภาระของต้นของเขาให้เขาแบบหาเลี้ยงใบที่สมบูรณ์ ที่สุดนะคะ เขาจะได้โตเร็วๆค่ะ สองต้นนี้แม่ดอลล่าก็จะตั้งแม่เหมือนกันนะคะ เศียรนาคราช ใบใหม่นี่ปื้นด่างออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ใบใหม่ปื้นด่างออกมาแล้ว ก็จะเป็นเศียรนาคราชต้นคู่นะคะ เป็นการปลูกลงดิน ก็จะมาลองดูว่าความสูงใหญ่ของเขาเนี่ยจะพุ่งกว่าที่ปลูกในกระถางหรือไม่นะคะ เพราะว่าในกระถางเนี่ยรากของเขาเนี่ยจะหากินได้เฉพาะบริเวณขนาดกระถางเนาะ แล้วถ้าลงดินเนี่ยเขาก็จะหากินได้ได้กว้างได้ ได้เยอะกว่า รากเขาก็จะไปได้ไกลกว่านะคะ ตามความแข็งแรงของของต้นเขานะคะ ทีนี้การให้ปุ๋ยเวลาที่ เราจะให้ปุ๋ย เศียรนาคราชต้นที่เราเอาลงดินนี้แม่ดอลล่าจะไม่ให้แบบกลบโคนต้นนะคะ แม่ดอลล่าจะพรวนดินรอบๆบริเวณโคนต้นของเขา แล้วก็เอาหน้าดินโกยขึ้นไป แล้วก็เอาปุ๋ยคอกเนี่ยใส่ลงไปตามร่องที่เราขุดไว้ แล้วก็ใช้หน้าดินนี้กลบอีกทีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำที่เรารดเนี่ยชะล้างปุ๋ยคอกออกไปนะคะ ให้ดินหน้าดินนี่กลบไว้ ปุ๋ยคอกตัวนั้นก็จะค่อยๆละลายแล้วก็ซึมให้รากของเขาเนี่ยหาหากินได้ได้ ได้เรื่อยๆได้นานนะคะเพื่อนๆไม่ไหลออก นอกจากโคนต้นของเขานะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะจะเป็นเศียรนาคราชต้นคู่นะคะสวยๆเลยค่ะเดี๋ยวแม่ดอลล่าจะอัปเดตเป็นระยะระยะนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนในกระถางนี้ก็คือ เอ่อ เลี้ยงเขาให้ให้แข็งแรงก่อนนะคะเพื่อนๆค่อยเปลี่ยนกระถางให้ขนาดใหญ่ขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อ ทีนี้ก็ บริเวณนี้เป็นทั้งดงของเศียรนาคราชนะคะดงของ ถุงถุงเงินถุงทองนะคะดงของบอนดำนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นภาษาภูไทยก็เรียกว่าบ่อแพะนะคะบ่อแพะคือ เยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะแล้วนิดหนึ่งนะคะบอนดำนะคะ ต้นที่เอาลงดินเนี่ย สังเกตได้ว่าก้านใบของเขาจะสั้น ก้านใบสั้นนะคะเพื่อนๆน่ารักตะมุตะมินะคะ แต่ว่าใบของเขานี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มเลยนะคะลูกแตกลูกแตกหลานเนี่ย โอ้โห แตกลูกแตกหลานไปทั่วเลยค่ะออกทุกทิศทางเลยนะคะเพื่อนๆรากไปทางไหน ไหลไปทางนั้นก็งอกขึ้นมาค่ะนี่ค่ะตะมุตะมิมากเลย ใบใหญ่ นี่ค่ะตัวนั้นคือใส่เข่งนะคะเพื่อนๆ ใส่เข่งนี่ก้านจะยาวนะคะใบใหญ่ก้านยาวตัวนี้ใบใหญ่ ก้านแบบ สั้นน่ารักนะคะแล้วแต่ชอบเลยค่ะทีนี้ จัดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะก็วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆ มาชมไม้ใบแล้วก็มาสังเกต ต้น ที่แม่ดอลล่าเลี้ยงมาฟันธงกันว่าต้นที่เลี้ยงเนี่ย เป็นห่อเงินห่อทองหรือเศียรนาคราช วันนี้ฟันธงค่ะ ต้นที่เลี้ยงคือเศียรนาคราชค่ะ <laughs> นะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะก็ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่แวะเข้ามาชมคลิปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ คุณชา